สินเชื่อตัวแรกคือเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของ เอส เอ็ม อี ก็คือสินเชื่อที่ชื่อว่าเสือติดปีกนะครับ ซึ่งอันนี้เองก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนพัฒนา เอส เอ็ม อี ทั้งในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยี การลงทุนเครื่องจักร หรือการยกระดับการประกอบการในมิติใดๆก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยเราก็ได้มีการใช้กลไกเข้ามาทดแทนเรื่องของหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ ซึ่งถ้าหากไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน สามารถใช้หลักทรัพย์ทางธุรกิจประกอบกับการมีรางวัลอุตสาหกรรมที่อาจจะได้จากทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ทั้งรางวัล เอส เอ็ม อี รางวัลอุตสาหกรรมดีเด่น อุตสาหกรรมยอดเยี่ยมได้นะครับ เข้ามาเป็นตัวแทนของหลักทรัพย์ค้ำประกัน ก็จะมีตัวนี้ประกอบได้ หรือถ้าไม่มีรางวัลก็ยังสามารถใช้กลไกการพัฒนาของผู้ประกอบการ ผ่านทางสถาบันในสังกัดของกระทรวงอุตสาหกรรมได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสถาบันใดก็ได้ใน สิบเอ็ด สถาบันของเรานะครับ ถ้าท่านมีการพัฒนาผ่านสถาบันต่างๆเหล่านี้ มีการรับรองจากสถาบันต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถนำมาใช้แทนหลักทรัพย์ค้ำประกันได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงก็จะทำให้มีสามารถเข้าถึงสินเชื่อได้ดีขึ้น อัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ร้อยละสาม สี่ หรือห้า ตาม หลักทรัพย์หรือหลักประกันหรือว่ารางวัลอุตสาหกรรมที่ท่านมีนะครับ ก็สามารถเข้าถึงได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นสินเชื่อที่เสริมขีดความสามารถในการแข่งขันในมุมของสินเชื่อเรื่องของเงินเงินหมุนเวียนนะครับ ซึ่งเงินหมุนเวียนเองเนี่ยเราจะใช้คำว่าคงกระพันนะครับ สินเชื่อคงกระพัน ซึ่งก็จะมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้า หก หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับว่ามีหลักทรัพย์หรือไม่มีนะครับ ถ้ามีหลักทรัพย์ค้ำประกันตามปกติก็อยู่ที่ร้อยละห้า ถ้าไม่มีแต่มีหลักทรัพย์ทางธุรกิจ หรือได้รับรางวัลอุตสาหกรรมก็จะอยู่ที่ร้อยละหกและถ้ามีหลักทรัพย์ทางธุรกิจแต่ ยังไม่มีรางวัลแต่ได้รับการพัฒนาโดยสถาบันในสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมก็จะได้อัตราภาษีที่ร้อยละเจ็ดครับ ก็ทั้งหมดก็จะเป็นกลไกที่เราเข้ามาช่วยผู้ประกอบการนะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อได้ในระบบ iIndustry นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไออินดัสทรี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เข้ามาที่หรือจะเข้ามาที่เว็บไซต์กระทรวงอุตสาหกรรมก่อนก็ได้นะครับ สามารถยื่นแอปพลิเคชันได้ทางออนไลน์เลย ถ้าจะสนใจในเงินกู้ตัวนี้นะครับ หรือจะสอบถามไปที่ สำนักงานกองทุน สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดของกระทรวงอุตสาหกรรมทุกทุกจังหวัดนะครับ ได้หมด หรือว่า SME Bank ในทุกสาขาสามารถติดต่อได้ครับ